สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่นุกจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 1.7 ให้เด็กๆนะคะพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่1เนาะเขาบอกว่า2เศษ1ส่วน4ลบ1เศษ2ส่วน3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาเขียนวิธีทำกันก่อนเนาะ วิธี ทำนะคะแล้วก็ขีดเส้น2เส้นแบบนี้เนาะ ก็เขียนไปก่อนนะคะ2เศษ1ส่วน4นะคะ ลบกับ1เศษ2ส่วน3แบบนี้เนาะ ก็คือลอกโจทย์มาก่อนนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อล่ะ จำได้ไหมเวลาการลบเศษส่วนเนี่ยเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนถูกไหมคะเราถึงจะลบกันได้เนาะ เทคนิคของพี่นุกนะคะเด็กๆทำแบบนี้เลยก็ได้เนาะจำได้ไหมถ้าใครเคยดู EP ที่แล้วเนาะที่เป็นแบบฝึกหัด 1.6 พี่นุกสอนไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่นุกเขียนใหม่นะก็จะเป็น2เศษ1ส่วน4แบบนี้ใช่ไหม ลบ1เศษ2ส่วน3คือเอา3เนี่ยคูณไขว้ได้เลย ก็คือเอาตรงเนี้ย1คูณ3แล้วก็เอา4เนี่ยคูณ3ได้เลย ส่วน4เนี่ยก็คูณไขว้มาทางนี้เอา4คูณ2แล้วเอา4มาคูณ3ได้เลยแต่พี่นุกทำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นคูณ3แบบนี้ คูณ3แบบนี้ อันนี้คูณ4แบบนี้ คูณ4แบบนี้เห็นไหมเด็กๆว่าส่วนเนี่ยมันจะเท่ากันพอดีเลยเป็น12ตรงนี้ก็จะเป็น12เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เป็น2เศษ3ส่วน12แบบนี้เนาะ ก็คือ1คูณ3ได้3ตัวนี้ แล้วก็4คูณ3เป็น12ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลบกับเท่าไหร่คะ1เศษ8ส่วน12เนาะ2 4 8นะคะ ลบกัน4ได้เท่าไหร่ เราก็เอา2ลบ1ได้ใช่ไหมได้1พี่นุกขอโทษไว้ก่อนนะ แต่เด็กๆเห็นไหมว่า ถ้าเราจะเอาตัวนี้ ไปลบกับตัวนี้ มันลบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอะไร3เนี่ยมันน้อยกว่า8ถูกไหมคะเทคนิคของพี่นุกนะถ้ามันลบไม่ได้แบบนี้นะ ให้ทำแบบนี้เลย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น2เศษ8ส่วน12ลบ1เศษ3ส่วน12แบบเนี้ย2ลบ1ตรงนี้ได้เลยนะได้เป็น1ก็คือเอาเลขข้างหน้ามาลบกัน สุดท้ายก็เอา8ส่วน12เนี่ยลบกับ3ส่วน12ก็คือเอาเศษส่วนมาลบกัน8ลบ3ก็จะได้5ก็จะเป็น5ส่วน12แบบนี้ใช่ไหม แต่เผอิญว่าข้อนี้ของเราเนี่ยมันเป็น3ลบ8ไงมันลบไม่ได้หนูต้องทำแบบนี้นะ เทคนิคของพี่นุกนะเอา3เนี่ยบวก12บวกกับ3ก่อนได้เท่าไหร่ ได้15ถูกปะจะเป็น15ส่วน12แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย ลดมา1แค่นี้เอง จาก2ลดมา1ก็จะเหลือ1แบบนี้ แค่นี้เองแล้วก็ลบกับ1เศษ8ส่วน12หนูก็จะลบกันได้ละ ทีนี้ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่นุกทำคลิปเพิ่มให้แต่คอมเมนต์บอกละกันเนาะถ้าอยากดูนะคะ ทวนอีกรอบนึงนะก็คือเอาเศษบวกส่วน เสมอเลยนะได้เป็น15แบบนี้ ตัวข้างหน้าตรงนี้นะลดลงเป็น1เสมอ โอเคปะอันนี้จาก2ลดลงเป็น1ก็จะเหลือ1ถ้าตรงนี้เป็นเลข5ลดลงเป็น1ก็จะเหลือ4นะคะได้เนาะ อ่ะทำยังไงต่อล่ะนี่เอาตัวเลขข้างหน้าลบกันก่อน1ลบ1ได้0เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปเอา15ส่วน12ลบ8ส่วน12ได้เท่าไหร่15ลบ8ได้เท่าไหร่คะ8แล้ว9 10 11 12 13 14 15เป็น7เนาะ ก็จะได้เป็น7ส่วน12แบบนี้เลยแค่นี้เองเสร็จแล้ว นะคะก็ตอบไปเลยนะคะตอบเป็น7ส่วน12แบบนี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ยไปแปลงตรงเนี้ย ให้เป็นเศษส่วนเกินอย่างเงี้ย มันจะเยอะมากเลยอะพี่นุกก็เลยแนะนำให้เป็นวิธีแบบนี้ดีกว่านะคะ อ่ะต่อไปข้อที่2เนาะ วิธี ทำนะคะ เส้นสีแดง2เส้นแบบนี้เนาะ ก็จะเป็น3เศษ3ส่วน8บวกกับ1เศษ1ส่วน6นะคะ อ่ะเอาเลขข้างหน้ามาบวกกันได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยบวกแล้วกันทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ทีนี้พี่นุกเนี่ยข้อเนี้ยพี่นุกจะไม่คูณไขว้แบบนี้ละ ก็คือเอา3คูณ6เอา8คูณ6แล้วก็เอา8คูณ1เอา8คูณ6แบบนี้ละ เพราะว่า มันจะเยอะมันจะค่อนข้างเยอะ เราทำเหมือนเดิมดีกว่าทำเป็นแบบที่ท่องสูตรคูณอะเป็น8กับ6แบบนี้นะ แบบนี้นะ ลองดูนะลองดูนะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40พี่นุกเอาแค่นี้ก่อนนะ ที่เราท่องสูตรคูณตรงนี้นะคะก็คือจะดูว่าเราจะทำส่วนเป็นอะไรดีเนาะถ้าเราไม่เอาคูณไขว้แบบนี้นะคะ แล้ว6ล่ะ6บ้างท่องได้6เนาะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24อันนี้เด็กๆจะสังเกตนะว่ามีตัวเลขที่เหมือนกันแบบนี้ละ เพราะฉะนั้นเราจะทำส่วนให้เป็น24เข้าใจไหมคะโอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะพี่นุกเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะ 3ส่วน8บวกกับ1เศษ1ส่วน6นะคะ เราจะทำเป็นส่วน24ใช่ไหมเพราะฉะนั้น8ต้องคูณอะไรเอ่ย8 3 24เนาะคูณ3อันนี้6 4 24ใช่ไหมคะคูณ4แบบนี้ คือเลขมันจะไม่เยอะเกินไปแต่ถ้าสมมติเราทำคูณไขว้แบบเมื่อกี้เหมือนข้อ1ตรงเนี้ย มันจะเยอะเนาะอันเนี้ยเราก็ดูความเหมาะสมนะคะ อันนี้หนูก็จะเป็นเท่าไหร่คะ3ต่อไป3คูณ3เป็น9เนาะ ก็จะเป็น9ส่วน24นะคะ บวกกับ1ก็จะเป็น4ส่วน24แบบนี้เนาะ บวกกันเลยนะคะส่วนเท่ากันแล้วเนาะ ก็เอาเลขข้างหน้ามาบวกกันก่อนได้เท่าไหร่เอ่ย3บวก1เป็น4เนาะ เราก็เอา9บวกกับ4ถูกไหมคะ ก้อนนี้ บวกกับก้อนนี้ได้เป็นเท่าไหร่13เนาะ ก็จะเป็น13ส่วน24แค่นี้เองตอบได้แล้วนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมเช็คนะว่าข้างหลังนี้ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังแต่ข้อนี้เป็นแล้วก็ตอบได้เลยเนาะ ง่ายไหมคะ ตอบเลยนะก็ได้เป็น4เศษ13ส่วน24แบบนี้นะคะ ก็เทคนิคของพี่นุกนะว่าข้อไหนเนี่ยควรจะทำเป็นคูณไขว้หรือข้อไหนเนี่ยจะทำเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเด็กๆก็ดูเลขตรงนี้ละกันเนาะ ก็คือดูตรงนี้เลยอะ ว่าถ้ามันเลขมันคูณไขว้แล้วมันค่อนข้างเยอะหนูก็ทำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าส่วนตรงนี้มันจะได้น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราทำไปเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าข้อไหนต้องทำไม่ทำเนาะ ต่อไปข้อ3นะคะเขียนวิธีทำก่อน วิธีทำนะคะ ขีดเส้น2เส้นแบบนี้เนาะ เขียนโจทย์ไปก่อนนะคะเป็น27ส่วน10เนาะ ลบกับ1เศษ8ส่วน12แบบนี้นะคะ ถ้าข้อไหนนะที่พี่นุกเห็นว่า มันมีเศษเกินแบบนี้ พี่นุกจะแปลงให้มันเป็นจำนวนคละ นะคะ ก็แปลงเป็นจำนวนคละทำยังไงนะก็คือเอา10ไปหาร27ก่อนได้กี่ครั้ง10 1 10 12 20ได้2ครั้งนะ เศษเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่นุกตั้งแบบนี้ก็ได้ บางคนไม่ทันนะคะ เราจะแปลงเป็นจำนวนคละนะก็เอา10หาร27ได้20เนาะ12เป็น20ลบกันเหลือ7ใช่ไหมคะ เศษ7แล้วก็ส่วน10แบบนี้เนาะ ก็คือ2เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็7เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจำนวนคละแล้วเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเนาะ ชึบแบบนี้นะคะใส่เท่ากับด้วย ต่อไป ส่วนเท่ากันหรือยัง ยังเนาะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนพี่นุกใช้สูตรคูณนะคะ ก็จะเป็น10กับ12แบบนี้เนาะ เราก็ดูว่าเลขไหนที่เหมือนกันนะคะ10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50เอาแค่นี้ก่อนนะต่อไป12บ้าง12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60มีเหมือนกันยังเนาะแต่ถ้าพี่นุกเพิ่มตรงนี้อีกเป็น60ถูกปะ10 20 30 40 50 60มันก็จะเหมือนกันละค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเจอเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำส่วนเป็น60ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องคูณอะไรคะ คูณอะไรได้60คูณ6เนาะ อันนี้คูณอะไรได้60คะ12 5เป็น60เนาะคูณ5นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น2นะคะ7คูณ6เท่าไหร่7 6 42ก็จะเป็น42ส่วนด้วย60ลบกับ1นะคะ8 5 40ส่วนด้วย60เหมือนเดิมนะคะ ลองดูซิเอา2ลบ1ก่อนได้เท่าไหร่ได้1เดี๋ยวพี่นุกขอทดไว้ตรงนี้ก่อนนะ1ตรงนี้นะขอทดไว้แป๊บนึงยังไม่เขียนเนาะต่อไปลองดูก่อนว่าก้อนนี้ ลบกับก้อนนี้ได้ไหม ลบได้ใช่ไหมถ้าลบได้เราลบเลยนะ ก็จะเป็น42ลบ40ได้เท่าไหร่ ได้2เนาะ เมื่อกี้นะ เราเอา2ลบ1ใช่ไหม ได้เป็น1แบบนี้เนาะ ต่อไปก็42ลบ40ก็ได้เป็น2ก็จะเป็น2ส่วน60ทันไหมคะ ดูนะ2ลบ1ก่อนได้เป็น1ตัวนี้ ต่อไปเอาเศษส่วนมาลบกัน ก็ได้เป็นตัวนี้ ได้เนาะ แต่ทีนี้เด็กๆยังตอบไม่ได้นะอ้าวเพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าตรงนี้ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนาะ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะ ก็คือหาว่าเลขอะไรนะ ที่มาหาร2และ30ได้ลงตัวเลขอะไรเอ่ย เลข2เนาะเอา2ไปหาร2ก่อนได้เป็น1ต่อไปเอา2ไปหาร60ได้เป็น30เนาะ ต่อไปดูอีกต่อซิว่ามีเลขอะไรหารอีกได้ไหม มีเลขอะไรหาร1และ30ได้ไหม ไม่มีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอบเลยนะคะก็จะได้เป็น1ส่วน30แบบนี้เนาะ ตอบเลยนะคะ ชึบชึบแบบนี้เนาะก็จะเป็น1เศษ1ส่วนด้วย30นะคะ ต่อไปข้อที่4เนาะ เขียนวิธีทำไปก่อนนะคะ วิธีทำ ชึบ ชึบแบบนี้เนาะก็จะเป็น4เศษ2ส่วน15บวกกับ10ส่วน9แบบนี้เนาะ ทีนี้พี่นุกสังเกตว่าตรงนี้เป็นเศษส่วนเกินอีกแล้วพี่นุกต้องแปลงเป็นจำนวนคละถูกไหมคะ แปลงเป็นจำนวนคละก่อนได้เป็นเท่าไหร่ ก็คือเอา9ไปหาร10ได้กี่ครั้ง1ครั้งเนาะ9 1 9เศษเท่าไหร่คะ เศษ1ใส่ข้างบนเรานี้ก็ส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วน9เนาะ ทีนี้เด็กๆดู บวกกันได้หรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอะไร ส่วนเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยต้องทำให้ส่วนเท่ากันนะคะโดยการคูณอะไรเอ่ย ทำเป็นการคูณถูกปะแบบนี้ใช่ไหมเป็น15แล้วก็9ถูกไหมที่ทำเป็นส่วนอะไรถูกปะ ก็ท่องเลยนะ เอา15ก่อนละกันเนาะ15 1 15 15 2 30ก็คือบวกไปทีละ15ใช่ไหมคะ45ถูกปะคะ บวก15เป็น60เนาะ ต่อไป9บ้างดีกว่าดูสิมีเจอกันไหม9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45เพราะฉะนั้นทำเป็นส่วน45ได้ถูกไหมคะ นี่ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ต้องคูณอะไรเอ่ย15คูณอะไรเอ่ยหนูนับอย่างนี้ได้เลยนะ1 2 3คูณ3แบบนี้นะคะ9คูณอะไรเอ่ย1 2 3 4 5ก็คือคูณ5แบบนี้ได้เลยเนาะ ก็จะได้เป็น4นะคะ3 2 6ส่วนด้วย60 45ขอโทษค่ะ45นะคะ บวกกับ1นะคะ5ส่วน45แบบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเอา4กับ1มาบวกกันเลยได้เป็น5ถูกไหม พี่นุ๊กขอเขียนติดไว้ตรงนี้ก่อนนะเป็น5แล้วก็เอานี้เศษส่วนกับเศษส่วนมาบวกกันได้เป็นเท่าไหร่6บวก5ได้เป็น11เนาะก็จะเป็น11ส่วนด้วย45แบบนี้ถูกไหมคะ ดูซิตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะคะ ตอบเลยก็ขีดเส้นสีแดง2เส้นแบบนี้เนาะ ก็จะได้เป็น5เศษ11ส่วนด้วย45แบบนี้นะคะ ต่อไป